เอาความเคลื่อนไหวของคดีใหญ่ก่อนนะครับกรณีของจ่าเอ็ม ผู้ต้องหาที่เป็นมือสังหารอดีตสสฝ่ายค้านของกัมพูชาหลังจากที่ทางการไทยได้รับตัวมาจากทางการกัมพูชาแล้วนะครับก็ทำการสอบปากคำหลังจากนั้นมีความเคลื่อนไหวพอสมควรครับให้ปากคำที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะกรณีของตัวเขาเองแต่มันยังมีประเด็นเรื่องของการสอบปากคำประเด็นที่ว่าทำไปเนี่ยเพื่อทดแทนบุญคุณเพื่อตอบแทนพระคุณอันนี้ยังให้การไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่แต่ว่าล่าสุดครับเช้าวันนี้ครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวจ่าเอ็มไปฝากขังที่ศาลอาญาแล้วครับ ตำรวจสน.ชนะสงครามและหน่วยอรินทราชได้ควบคุมตัวนายเอกลักษณ์แพน้อยหรือจ่าเอ็มซึ่งเป็นอดีตทหารเรือนะครับเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนายลิมกิมยาอดีตสสฝ่ายค้านของกัมพูชาเสียชีวิต เช้าวันนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพกพาอาวุธไปในเมือง หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าแม่และน้องสาวของจ่าเอ็มเนี่ยนะครับเดินทางมาเยี่ยม เอาข้าวมาเยี่ยมเอาน้ำมาเยี่ยมนะครับแต่ปรากฏว่าจ่าเอ็มให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิเสธแล้วก็ไม่ให้เข้าไปพบรวมไปถึงไม่รับข้าวไม่รับน้ำที่แม่และน้องสาวนำมาเยี่ยมวันนี้ครับ นี่คือตอนที่ตำรวจนำตัวจ่าเอ็มออกมา นำมาขึ้นรถตู้ก็อย่างที่เราเห็นภาพนะครับจ่าเอ็มเนี่ยสวมเสื้อเกราะแล้วก็มีหมวกกันกระสุนสวมแมสออกมาเดินก้มหน้าก้มตาออกมาขึ้นรถนะครับก็สังเกตดูเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกสีหน้าเขาเรียบเฉยเลยครับไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนซึ่งสื่อมวลชนเนี่ยนักข่าวเนี่ยพยายามจะถามครับว่าการก่อเหตุในครั้งนี้ ต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณให้กับใคร หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำรวจสอบปากคำจ่าเอ็มแล้วเจ้าตัวอ้างบอกว่าการก่อเหตุในครั้งนี้เขาเนี่ยไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ แต่ที่ทำลงไปเนี่ยเพื่อตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสออกมาเป็นข้อมูลอีกด้านว่าจ่าเอ็มเนี่ยรับจ้างงานในครั้งนี้เป็นเงิน หกหมื่น บาท โดยมีการมัดจำกันก่อนนะฮะจำนวน สามหมื่น บาทครึ่งหนึ่งมัดจำเอาไว้ จากนั้น จ่าเอ็มก็นำเอาเงิน สองพัน บาทเนี่ยไปไถ่ปืนที่จำนำเอาไว้มาใช้ในการก่อเหตุ ส่วนในการสอบปากคำก่อนหน้านี้จ่าเอ็มให้การรับสารภาพว่าคนในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็คือตัวเองจริงๆครับ พลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งท่านก็เปิดเผยบอกว่าจ่าเอ็มเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ครับจนสามารถทำแผนในส่วนของตัวเขาเองได้ครับแต่ว่าอีกประเด็นอย่างที่ผมบอกคือประเด็นเรื่องผู้มีพระคุณเนี่ยอันนี้เจ้าตัวยังให้การที่ไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่ในเรื่องนี้ ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ครับแม่ของจ่าเอ็มมาขอเยี่ยมแต่เจ้าตัวไม่ให้เข้าเยี่ยม ตามที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังเมื่อครู่เนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายก็ได้มีการพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ จ่าเอ็ม บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะเจอหน้าแม่ พร้อมกับบอกว่ายังไม่ต้องการอะไร แล้วก็บอกว่าสำนึกผิดครับที่ตนเองได้ทำลงไป ทีนี้หลังจากที่วางสายก็มีรายงานบอกว่าหลังจากที่จ่าเอ็มวางสายจากแม่เนี่ยมีอาการเครียดจัดขึ้นมาทันทีนะครับ ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันดูแลความปลอดภัยผู้ต้องขังทุกรายตามมาตรฐานสากลนะครับส่วนกรณีจ่าเอ็มทางเรือนจำจะต้องประเมินก่อนครับเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีการส่งอาสาสมัครดูแลเรือนจำหรืออสรจ ซึ่งได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับเข้าไปดูแล และก็จะใช้กล้องวงจรปิดตามพรบการป้องกันและปราบปรามการกระทำให้สูญหายโดยจะมีการมอนิเตอร์ตลอดเวลาครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ